สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft 1.9 Snapshot นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Snapshot 15w49a และ 15w49b นะครับ Snapshot แค่ 2 Snapshot นี่แหละครับ โอ้โห นานเหลือเกินครับ อัปเดตของ 2 Snapshot นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเสียงครับ ดังนั้นเราก็จะมาดูเรื่องเสียงกันก่อนเลยดีกว่าครับ ใน 2 Snapshot นี้ครับ มีเสียงถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมด 33 เสียงครับ ก็เราไปดูบ้างว่ามีอะไรกันบ้างเลยนะครับ อันแรกก็คือเสียงของ Furnace ครับ เมื่อ Furnace มีการติดไฟขึ้นมา มันก็จะมีเสียงแบบนี้ มันอาจจะเสียงเบานะครับ แต่ก็ฟังดีๆก็จะได้ยิน เสียงนั้นมีชื่อ ID ว่า block.furnace.fire_crackle เสียงที่ 2 ครับ คือเสียงเอา lily pad มาวางไว้บนน้ำ หรือมีชื่อ ID ว่า block.waterlily.place ไม่ใช่ วางผิด วางผิด ต้องวางบนนี้ นี่ เสียงเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเสียงวาง ไม่มีเสียงทุบนะ มีแต่เสียงวาง อันที่ 3 คือเสียง entity.cow.milk โอเคไอวัว ไอวัว อ๋อ ขอเปิด survival อุ้ย ต้องเกมศูนย์ปุ๊บ ได้ยินนะครับ ฟังดีใหม่นะครับ ได้ยินนะครับ ต่อมาเสียงที่ 4 ครับ เสียง item frame ครับ entity.itemframe.place นะครับ ได้ละ ต่อมาพอ item frame เสร็จแล้ว item frame place แล้วก็ item frame break ซึ่งผมก็ทำให้ดูเมื่อกี้ place break place break entity item frame place กับ entity item frame break ก็คืออันที่ 4 กับ 5 ต่อไปที่ 6 ก็คือ item frame add item ก็มี item อะไรใส่เข้าไปปุ๊บเป็นเสียง item frame dot place add underscore item ถ้าทุบทิ้งก็เป็น item frame dot remove underscore item แล้วก็หมุนด้วย หมุนก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีเสียง ผมขอไม่นับแล้วครับเพราะเยอะเหลือเกิน painting ครับ painting ก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีเสียงกัน เสียงวางกับเสียงทุบนะครับ ต่อมาก็คือเสียงของ Snowman ครับ Snowman ทำอะไรได้ มันก็จะมีเสียง ambient ก็คือเสียงโดยทั่วๆไปที่ตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรมันอะเสียงตอนที่เราอยู่ใกล้ๆมัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ยิน ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ แล้วก็จะมีเสียงดนตรีครับ Snowman ดนตรีก็จะมีเสียงขึ้น เสียงตายก็มีเสียงอีกแบบหนึ่งที่คล้ายๆกันเลย แล้วก็ต่อมาก็จะมีเสียงของ Squid ครับ ก็จะมีเสียง ambient ลองฟังดีๆมันจะแบบเบาๆหน่อย แล้วก็จะมีเสียง squid ดนตรีครับ โอ้โอ้โอ้น้ำรั่ว แล้วก็เสียง squid ตายก็มีครับ แต่เมื่อไหร่ squid จะตายจงตายซะช่างลำบากยิ่งนะ ต้องใช้ shovel ตีซะแล้วก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง squid ตายแล้วมีเสียงอะไรอีก เสียงวางน้ำครับ เอางี้ก่อน เสียงเอาน้ำออกก็มีแบบเมื่อกี้ที่เท่าที่ได้ยินเมื่อกี้ อันนี้คือเสียงวางน้ำครับ อันนี้เสียงเอาน้ำออก เสียงวางลาวา ก็เสียงเอาลาวาออก ก็จะมีเสียงใหม่ตามนี้ครับ มีอะไรอีกครับ นี่กัน นี่ละกัน ต่อมาก็คือเสียงของไอการโฮครับโฮเมื่อเราโฮปุ๊บเมื่อก่อนก็จะมีเสียงแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็มีอัปเดตให้เปลี่ยนเสียงแบบนี้ หรือจะใช้ shovel ในการคลิกขวา grass block เพื่อให้กลายเป็น grass path ปุ๊บ ก็ได้เหมือนกัน มีเสียงใหม่ขึ้นมาเช่นเดียวกัน มีอะไรอีก ต่อมาก็จะเป็นเสียงของไอ้นี่กัน เสียงของเวลาเราใส่พวก armor ต่างๆ ก็จะมีเสียงใหม่เข้ามาครับ ปกติเวลาเราใส่ armor เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องจับลากเข้าไปใส่ในนี้ แต่เราสามารถคลิกขวาแล้วมันก็จะเข้าตัวได้เลย อย่างเช่น chain mail มันก็จะมีเสียง ได้ยินนะครับ ได้ยินเสียง เอาเสียงเอาใหม่โอเคครับ ต่อมาคือเสียง diamond ครับ ก็จะมีอีกเสียงหนึ่งที่คล้ายๆกัน แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ต่อมาเสียงของ golden ครับ เสียงก็จะดังหน่อยสำหรับวันนี้ ต่อมาคือ iron ครับ และสุดท้ายคือ leather ก็จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอื่นมาก นะครับสำหรับ ID ผมขี้เกียจพูดแล้วมันเยอะมากจริง ก็ลองไป play sound ปึ๊บ Minecraft dot โอ้โห ไปเปิดวิกิเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมลงอัปเดตให้ <laughs> ลงอัปเดตใน Minecraft Wiki ให้ว่ามีเสียงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งครับที่ เราไม่สามารถหาได้โดยทั่วๆไปก็คือเสียง เนี้ย item armor equip underscore generic ซึ่งเสียงเนี้ยมันก็จะ เราไม่สามารถได้ยินจากที่ไหนเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเอาไปใช้ทำอะไรแต่ว่ามันก็มี แล้วก็มีเสียงบางอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงมันก็คือเสียงนี้ครับ lead เวลาเราเอามา lead ไม่ต้องมีตัวอะไรสักอย่างนี่อย่างนี้ แล้วเอา มาจิ้มกับนี้ปุ๊บมันก็จะมีเสียง เวลาเราทุบออกก็จะมีเสียงเช่นกัน เป็นไงวะครับมีเสียงใหม่ แล้วก็จะมีเสียงที่ต้นคอรัสมันโตครับเวลาผมวาง chorus flower ปุ๊บมันก็เวลามันโตมันก็จะเกิดเสียงขึ้นมา ตอนนี้มันไม่โตใช่ไหมเราก็ไม่ได้ยินเสียงสิดังนั้นเราจะให้มันโตเร็วๆยังไงก็ game rule random tick speed แล้วก็ใส่ไปเยอะๆเลย อย่างเช่น200เงี้ย ฟังเสียงดีนะครับ ฟังยากนะครับแต่ว่ามันก็มีจริง เอาใหม่ใหม่ ถ้าฟังไม่ได้ยินก็คงต้องไปเปิดลำโพงดังๆนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันเพราะมันลำบากเงี้ย ต่อมาครับมีเสียงอะไรอีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงเวลาเรากิน chorus fruit ครับ ซึ่งผมก็รู้สึกไม่เห็นมันต่างจากเดิมเลย ไม่รู้มันต่างจากเดิมยังไงนะแต่ว่ามันก็มี <laughs> มันมีอัปเดตมันมีเขียนในวิกิไงผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหม แต่ว่ามีก็บอกไว้ก่อน โอเคครับก็เสียงก็เยอะแล้วครับ <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วครับ นอกจากจะมีอัปเดตเรื่องเสียงแล้วก็ยังมีอัปเดตในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เสียงก็อย่างเช่นอย่างแรกเลยก็คือ statistic ใหม่ มี statistic ใหม่ชื่อว่า distance by elytra หรือมี ID ว่า อะไรแป๊บนึงนะผมคิดกัน scoreboard objective add ชื่ออะไรก็ได้สักอันหนึ่ง สักอันหนึ่งอันนี้ผมพิมพ์มั่วเนี่ยแล้วเอิญ แล้วก็ โอ้โอ้โอ้คอมค้างครับ พอดีว่าอันนี้ ผมขอลบแป๊บนึง มันจะมี stat ใช่ไหมครับ stat แล้วก็ตามด้วย อะไรนะ มันชื่อว่า aviate 1cm อันนี้ถ้าเหลือเราจะเอาพวก map maker จะเอามาเล่น เอามาสร้าง เราก็สามารถสร้างได้โดยใช้ stat aviate 1cm นะครับ ก็เป็นมันก็จะบอกว่าระยะทางที่เราเดินทางด้วย Elytra เนี่ย มันไกลเท่าไหร่แล้ว โอเคครับ ต่อมาก็คือเรื่องของ Beacon ผมเคยพูดในวิดีโอที่แล้วว่า Beacon เนี่ย สามารถรับของจาก Hopper ได้ อัปเดต ใช่ไหมครับ ผมอัปเดต ตอนนี้ Beacon รับของจาก Hopper ได้แล้ว แต่ปัจจุบันครับ มันรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าผมเอาของมาวางในเนี้ย แล้วผม กด escape ออกมา มันก็เด้งเหมือนกัน คือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่ออัปเดตที่แล้วเนี่ย ถึงเราเอาของทิ้งไว้แล้วเรากด escape ของก็ยังคงค้างอยู่ในนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่แล้วครับ มันเปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมที่มันเคยเป็น งั้นผมพูดทำไมก็ไม่รู้นะ ในตอนวิดีโอที่แล้ว ต่อมาครับก็คือ Cactus Cactus อัปเดตของ Cactus อันใหม่ก็คือ Cactus เนี่ยมันจะแตกเมื่อมีน้ำหรือมีลาวาอยู่บนหัวมัน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเป็นบล็อก ถ้าไม่ใช่เป็นน้ำล่ะ แต่ถ้าเป็นบล็อก มันยังอยู่ได้ แต่ถ้ามันเป็นน้ำขึ้นมา มันจะอยู่ไม่ได้เลย นะครับ เหมือนกัน คือถ้าเกิดมีลาวาอยู่ใกล้ๆบล็อกมัน มันก็จะโดนล้าง มัน <laughs> ก็จะแตกเหมือนกัน นะครับ แบบนี้ก็คืออัปเดตของ Cactus ต่อมาก็คืออัปเดตของไอ้พวกพืชธัญญาหารต่างๆ อัปเดตนี้ก็ มีอะไรใหม่ก็คือ พืชเนี่ยเราสังเกต hitbox อันนี้ดีๆครับ มันสูงกว่าปกติ สูงกว่าเมื่อก่อนที่มันเคยเป็น เพราะอะไร อัปเดตนี้ครับมันมีใหม่ก็คือ hitbox จะใหญ่หรือจะเล็กมันขึ้นอยู่กับ การเจริญเติบโตของมัน ก็คือถ้าเกิดมันเราเพิ่งปลูกใหม่ๆต้นก็จะเล็กใช่ไหม hitbox ก็จะเล็กตามไปด้วย แต่ถ้าเป็นต้นโตขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้โตระดับ2แล้ว แล้วจะสังเกตว่า hitbox มันก็จะใหญ่ขึ้นมากเลยเนี่ยสังเกตดูถ้าผมทุบ และอันนี้คือการเจริญเติบโตระดับ1อันนี้ระดับ2 ก็จะเห็นว่า hitbox มันขนาดต่างกันเลยเนี่ย เห็นไหมอันนี้ขอบมัน และอันนี้ขอบมันสูงเท่านี้ ไม่ใช่เฉพาะ Nether Wart ก็สามารถใช้กับ Beetroot ได้เช่นเดียวกัน เนี่ย อันนี้ก็จะ Beetroot ตัวเต็มวัยก็จะสูงหน่อย อันนี้ตัวเริ่มต้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ potato ครับ potato อันนี้จะเป็นแครอท ก็จะสังเกตความสูงมันก็จะต่างกันได้ชัด อันนี้ก็จะเป็น wheat ธรรมดา อันนี้ยังไม่โต อันนี้เริ่มโตหน่อย ก็จะเห็นความแตกต่าง มันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็มองดีๆ ต่อมาก็คือ เรื่องของประตูแล้วกัน ประตูมีอัปเดตใหม่ครับ คุณอาจจะเคยสงสัยว่า ถ้าเกิดเราวางประตูปุ๊บ เราจะบังคับยังไง ให้มันเปิดทางซ้าย หรือจะให้มันเปิดทางขวาอย่างนี้ คุณจะบังคับยังไง อ้าว นี่แหละครับ มันมาแล้วครับ เมื่อก่อนเราไม่สามารถบังคับได้ว่าจะให้เปิดซ้ายเปิดหรือเปิดขวา เมื่อก่อนเวลาเราบังคับก็คือเราจะบล็อกมาวางอย่างนี้ เสร็จแล้วถ้าเราเอา door มาวางตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเปิดซ้าย แล้วถ้าเกิดเราเอาบล็อกมาวางเงี้ย ไว้ด้านขวา แล้วเอา door มาวางปุ๊บ มันก็จะเปิดขวา แต่เดี๋ยวนี้มันมีอัปเดตใหม่ครับ คือ อัปเดตใหม่ครับ ก็คือถ้าเกิดไม่มีบล็อกมาวางข้างๆอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าจะให้มันเปิดไปทางซ้ายหรือไปทางขวา สมมติมันเป็นพื้นที่โล่งอย่างนี้แหละ โล่งๆอย่างเงี้ย เราไม่มีบล็อก อยากให้มันเปิดไปทางซ้ายต้องทำไง ก็คลิกไปที่ครึ่งซ้ายครับ ครึ่งซ้ายของบล็อกปุ๊บ มันจะเปิดซ้าย แล้วถ้าคลิกไปที่ครึ่งขวาของบล็อกอ่ะ มันจะเป็นประตูเปิดขวาแทน นี่แหละครับ เป็นอัปเดตใหม่ที่ผมว่า โอเค เป็นอัปเดตที่ผมชอบเหมือนกัน นะครับ ต่อมาอัปเดตในเรื่องของ Elytra Elytra เนี่ย ผมเคยโชว์ให้ดูตอนที่ Elytra เพิ่งออกใหม่ๆ ก็คือเวลาเรา บินด้วยความเร็วสูง แล้วไปทะลุ เอ้ย ไปชนกับบล็อกตรงๆ อย่างเงี้ย ไปชนบล็อกจังๆมาตุ้ม อย่างเงี้ย เลือดก็จะลดใช่ไหม แต่ตอนนั้นเลือดมันลดน้อยมากเลย มันก็อัปเดตก็คือ เลือดจะลดเยอะขึ้น ถ้าเกิดเราวิ่งไปชนสิ่งกีดขวางแรงๆนะ แล้วก็มีอัปเดตต่อไปก็คือเรื่องของไฟ เมื่อไฟเนี่ย เวลาสมมุติ เรามีไฟอยู่บนพื้นเนี่ยนะ เรา เกิดฝนตกขึ้นมา ถ้าฝนตกปุ๊บ โอกาสที่ไฟจะดับเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 20% จากปกติที่ เคยเป็นอะ อย่างเช่นสมมติโอกาส เมื่อก่อนโอกาส ที่ไฟจะดับมี 3% พอฝนตกปุ๊บโอกาสจะเพิ่มเป็น 23% ทันที ก็คือทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอายุแหละว่า ถ้าไฟมันมีอายุ มานานแล้วโอกาสที่จะดับก็จะสูง ถ้าไฟมันเพิ่งเกิดใหม่ๆเนี่ย โอกาสที่ดับมันก็จะน้อยลง ต่อมาครับ ก็คือเรื่องของไอ้เรื่องอันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคนิดนึง ก็คือค่อนข้างจะเข้าใจยากนะครับ คือบล็อกบางประเภทเนี่ย ต้องอธิบายก่อนว่าบล็อกบางประเภทเนี่ย monster ก็สามารถเกิดได้ บล็อกบางประเภท monster ก็เกิดไม่ได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นพื้นอย่างเงี้ย พื้นแบบทึบๆอย่างเงี้ย เนี่ยพื้นที่เรายืนอยู่เนี่ย monster เกิดได้แน่นอน เพราะว่ามันทึบ นะครับ มันทึบ แต่ถ้าเป็นบล็อกโปร่งใสอย่างเช่น glass อันเนี้ยโปร่งใส หรือไม่ก็เป็น slab slab อย่างเงี้ย monster จะเกิดไม่ได้ครับ เพราะว่า monster ไม่สามารถเกิดใน ที่ครึ่งบล็อกได้ มันต้องเกิด ด้วยเกิดบนบล็อกเต็มบล็อกอะอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเกิดได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเกิดไม่ได้ แต่ มันก็เคยมีอัปเดตอันนึงที่บอกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทุบดีๆหน่อย นี่ มันก็เคยมีอัปเดตครั้งหนึ่งที่ว่า เมื่อก่อนอะ monster เกิดบนนี้ไม่ได้ แต่ มันก็มีอัปเดตตอนกิบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว monster สามารถเกิดบนนี้ได้แล้ว ก็คือเพราะมันเป็น เพราะถึงมันจะ เพราะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นบล็อก ถึงไม่ใช่บล็อกเต็มก็ตาม แต่ว่า เราก็สามารถยืนอยู่บนนั้นได้ไง แล้วมันก็ไม่โปร่งใสด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแสงจากข้างบนมา สมมติเรามีแสงพระอาทิตย์ลงมาปุ๊บ แล้วเราทำห้องมืดๆอยู่ข้างล่างเนี่ย ห้องข้างล่างก็มืดเหมือนกัน แสงไม่สามารถทะลุได้ ถึงแม้จะมีช่องว่างตรงนี้ก็ตาม ทีนี้แหละ ก็มีเรื่องของ piston ขึ้นมาเนี่ย คือ piston เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือ ด้านบางด้านก็ ทึบบางด้านก็สว่างบางด้านก็แบบเป็นบล็อกเต็มบางด้านก็บล็อกไม่เต็มอย่างเงี้ย มันก็มีอัปเดต คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อน monster จะไม่สามารถเกิดบน piston ได้เลย เพราะความยุ่งยากอย่างเงี้ย ดังถ้าเกิดเราดูด้าน ดูยังไงเดียเอาด้านนี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเราดูด้านบน จะเห็นว่ามันเป็นบล็อกทึบ มันเต็ม monster หรือว่าคนเราสามารถยืนอยู่ได้ โดยที่มันไม่มีปัญหาเรื่อง บล็อก มันจะยืนอยู่ที่ครึ่งบล็อกหรือเปล่า หรือว่ายืนอยู่บนเต็มบล็อก แต่ถ้าเป็นข้างๆเงี้ย ก็ต้องดูดีๆว่าเนี่ย ถ้าเป็นส่วนเนี้ย ส่วนด้านล่างเนี่ย มัน monster ยืนได้ คือมันเต็มบล็อก monster ควรจะเกิดได้ แต่สำหรับครึ่งบล็อก ส่วนเศษเสี้ยวของบล็อกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นปัญหาทำให้ จะพิจารณาว่า piston เป็นบล็อกโปร่งใสหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ มันก็เลย เพื่อการจัดปัญหา เขาก็เลย ไม่เอาละ เขาก็เลยจัดให้ piston ทุกชนิดเป็น บล็อกประเภท โปร่งใส แล้ว monster ไม่สามารถเกิดบน piston ได้ แต่คราวนี้ครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์เราก็มีวิวัฒนาการสูงขึ้น แล้วก็ เร็วขึ้น ประมวลผลเร็วขึ้น ก็ทำให้ piston เดี๋ยวนี้มีการอัปเดตก็คือ monster สามารถเกิดบนนี้ได้แล้วครับ ถ้าดูอย่าง piston ที่มันยังหุบอยู่ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย นี่มันบล็อกเต็ม นี่บล็อกเต็มนะ ดังนั้นไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม จะด้านไหนขึ้นด้านบน monster ก็สามารถเกิดได้เช่นกันหมดเลย ดังนั้นมัน ก็เลยมีอัปเดตว่า บล็อกนี้ monster จะเกิดได้ บนบล็อกนี้ ต่อมาก็มาดู piston แบบนี้ เป็น piston ที่ extend ขึ้น คือดันขึ้น piston ดันขึ้น สังเกตด้านบน เราจะเน้นข้างบนนะครับ เพราะว่า piston มันคงไม่เกิดใต้บล็อก มันต้องเกิดบนบล็อกใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าบนบล็อกอ่ะมันเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไง มันจะเกิดได้เกิดไม่ได้ พอมาดูตรงนี้ปุ๊บ เอ้ย ตรงนี้มันเกิดได้นี่นา เพราะว่าอะไร เพราะมันเต็มบล็อก แล้วมันยืนอยู่ในตำแหน่งของบล็อกที่แบบเท่าเทียมกันพอดีเนี่ย มันเป็นตำแหน่ง มันความสูงมันเท่ากันพอดีอะแล้วมันก็ทึบด้วยไง เราสามารถยืนเต็มได้เลย ดังนั้น monster สามารถเกิดตรงนี้ได้ อีกอันหนึ่งครับ เป็น piston ที่ extend ลง ถึงแม้ว่าไอ้ตรงเนี้ย สังเกตบล็อกนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้เศษเนี้ยไอ้ส่วนเนี้ยมันจะไม่เต็มบล็อกก็ตาม แต่ยังไงข้างบนเนี่ย มันก็ทึบ เข้าใจครับ มันก็ทึบ เมื่อมันทึบอะแล้วมันความสูงของมันมันก็ไม่มีปัญหากับบล็อกอื่นอย่างเงี้ย คือความสูงมันได้ไง ความสูงมันก็ได้ แล้วความทึบมันก็ได้ ดังนั้น monster จะสามารถเกิดได้เช่นเดียวกัน โอ้โห ความเป็นเทคนิค <laughs> technical มากๆ ก็เรื่อง piston ก็ยุ่งยากนิดนึง แต่ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปคือเรื่องของ power rail และ activator rail เป็นเรื่องที่ผมไม่รู้ว่าวิดีโอที่แล้วผมจะพูดทำไมก็ไม่รู้นะ มันย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็คือ มันจะไม่ส่งพลังงานให้แก่กันและกันจำได้ไหมครับวิดีโอที่แล้วผมบอกว่ามันจะส่งพลังงานให้แก่กันและกัน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ส่งพลังงานให้กันและกันละ มันก็กลับมาโดดเดี่ยวเหมือนกับก่อนอัปเดตทุกประการ อัปเดตต่อมาคืออัปเดตในเรื่องของ Trap Chest Trap Chest เมื่อก่อน Trap Chest มันจะอยู่ในหน้า Decoration Block แต่เดี๋ยวนี้มีอยู่ไหม ไม่มี มีแต่ Chest ธรรมดา และ Trap Chest ก็ถูกย้ายไปในส่วนของ Redstone เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่ อัปเดตต่อมาก็คือ Knockback ครับ Knockback อัปเดตใหม่ของ Knockback ก็คือ Knockback จะไม่สามารถ คือเหมือนว่าเวลาเราตีใช้ดาบ Knockback เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไปข้างหลังใช่ไหมอ้าวทีเนี้ยถ้าเกิด monster กำลังตกลงมาจากที่สูงปุ๊บแล้วเงยหน้าขึ้นไปแล้วก็ตีมัน monster ตกมาปุ๊บแล้วเราเงยหน้าไปตีมัน knockback จะไม่มีผลกับความสูงของไม่มีผลกับความสูงของ monster นะครับ มันจะมีผลเฉพาะแกน x แกน y เท่านั้น แกน x กับแกน z เท่านั้น แกน y เงี้ยมันจะไม่มีผล โอเคครับ โอ้โห ความเทคนิค ต่อมา Ender Dragon กับ Wither ก็ไม่สามารถ teleport ผ่าน Nether Portal และก็ End Portal ได้แล้ว ผมขอไม่สาธิตให้ดูนะ เพราะว่ายุ่งยากนาน ต่อมา Snow Golem ครับ เพราะความฮาครับ เพื่อความฮาของ Snow Golem นี่ครับ Snow Golem ครับ เวลามี Snow Golem เนี่ยนะ ที่จริงแล้วอ่ะ Snowman มันก็ไม่ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอ Snowman มันก็ต้องมีเฮ แต่หิมะมันไม่ควรจะมี pumpkin อยู่บนหัว มันไม่ควรจะมีฟักทองอยู่บนหัว ดังนั้นเราไม่เอาฟักทองบนหัวแล้ว เราเอา shears มาตัดหัวทิ้งปุ๊บเป็นไงครับ <laughs> ดูหน้ามันดิ ดูดิ เนี่ยครับ มันก็กลายเป็น snowman อย่างแท้จริงครับ เฮ้ยหนีหน้าผมทำไมน่า <laughs> ดูหน้ามันสิ เป็นตา แล้วก็ปาก ตาเบี้ยว เนี่ยครับ อัปเดตของ Snow Golem ต่อมาคือ Swift Attack Swift Attack มีอัปเดตใหม่ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย Swift Attack เมื่อเราตีปุ๊บ ไอ้ monster ที่โดน Swift Attack จะโดน knock back แล้วอัปเดตใหม่ก็คือ Swift Attack มันไม่ได้แค่ knock back อย่างเดียวละ มันจะเพิ่มแรง damage ครึ่งหัวใจเข้าไปด้วย แล้วก็ต่อมา Infinity Enchantment ครับ Infinity Enchantment ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือถ้าเกิดเราใช้ Spectral Arrow ถ้าเกิดเราใช้ Spectral Arrow หรือ Tip Arrow มัน Infinity จะไม่มีผล Infinity จะมีผลเฉพาะ Arrow ธรรมดาเท่านั้น ถือว่าแฟร์ดี เพราะไม่งั้นมีชิ้นเดียวแล้วก็ยิงได้ตลอดไปมันก็เกินไปนะ ต่อมา End Portal ครับ ปกติเวลาเราต้องการไป The End เราก็ต้องไป Stronghold แล้วใน Stronghold ก็จะมี End Portal เนี่ย ใน End Portal เนี่ยบางทีมันก็จะมี Ender Eye of Ender ใช่ไหมมันจะมี Eye of Ender บางครั้งมันก็บางช่องมันก็จะมี Eye of Ender ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้ว แต่บางช่องมันก็จะไม่มีใส่ให้อะอย่างเช่นตัวอย่างอะ Portal Frame อย่างเงี้ย ที่จริงแล้วคือปกติตอนแรกมันก็ไม่จำเป็นต้องโล่งขนาดนี้เสมอไป บางทีเวลาเราไปพบเจอเนี่ย เวลาเราไปเจอ End Portal เนี่ย บางทีมันก็จะมี Eye of Ender วางๆอย่างไว้อย่างเงี้ย วางๆไว้วางไว้บ้าง แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะมีวางไว้ประมาณ 3-4 อัน แต่อัปเดตใหม่สำหรับครั้งเนี้ย เราจะมีโอกาส 0.00000000001% กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 0.00000000001% โอกาสน้อยมากครับที่เราจะเจออะไร เราจะเจออย่างนี้ครับ เป็นโอกาสน้อยมากที่เราจะเจอ End Portal Frame ที่สมบูรณ์ครับ หมายความว่ามีโอกาส 0.00000000001% ที่เราไม่ต้องไป Nether เลย แล้วเราสามารถไป The End ได้เลย เป็นไงครับ สุดยอดครับ โอ้โห ตัวเลขอะไรมันจะขนาดนั้น โอเคครับ ผมไม่อยากไป The End ครับ ลาก่อน บ๊ายบาย อัปเดตต่อมาก็คือ sneaking รู้จัก sneaking ใช่ไหมครับ คือการย่อเข่าแล้วก็เดินไปอย่างช้าๆ ปกติการเดินจะทำให้เราหิว การวิ่งก็ยิ่งทำให้เราหิว และแต่ถ้าเกิดเรา sneak ล่ะ เดินอย่างช้าๆ อย่างนี้ เมื่อก่อนเดินกับ sneak กินความหิวเท่ากัน สำหรับอัปเดตนี้ sneaking หิวมากกว่าเดินครับ sneaking ทำให้เราหิวมากกว่าเดิน ต่อมาคืออัปเดตของ lightning คือฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเมื่อก่อนถ้าเกิดเราทำฟ้าผ่าใส่พวก item frame หรือ painting เนี่ย คือถ้าเกิดมันบริเวณใกล้ๆ item frame หรือ painting ที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณฟ้าผ่าเนี่ย มันก็จะหลุดออกมาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับอัปเดตนี้มันจะไม่ทำลาย item frame กับ painting และฟ้าผ่าเนี่ย แล้วก็ armor stand ด้วย แล้วก็ leash leash ก็คือ leash เนี่ยแหละ leash มันก็จะไม่ทำงานไม่ทำลายนี่ อัปเดตต่อมาคือ absorption absorption ไม่รู้มันกินได้ไหมนะ มีอะไรกินไม่หมด โอ้โห สัญลักษณ์ของ absorption เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นอย่างนี้แทน ก็คือเป็นหัวใจสีแดงแล้วล้อมรอบด้วยสีเหลือง แค่นี้เอง สำหรับ2 snapshot นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ